สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่อง <coughs> Yuji guku นะครับผม อันนี้เราอยู่ใน แบบซ่อนหานะครับผม จะเป็นแบบซ่อนหาแบบสัตว์นะครับ โอ้ พวกสัตว์เต้น อ๋อ เฮ้ย คนนี้เขาเอาครัวมาเลยเหรอ โอ้นี่ผมได้เป็นอะไรเนี่ย อุ้ยเป็นปลา ทำไมก็ต้องกระดิกอย่างนี้ด้วย ซ่อนเป็นปลาก็ต้องซ่อนในน้ำดิ เป็นปลาซ่อนในน้ำ โอ้ยหมาลายมาอยู่ตรงนี้ โอ้ยแมงมุมน่าจะซ่อนได้เนียนอยู่นะงั้นผมไปซ่อนกับแมงมุมดีกว่า แต่เป็นปลาที่กระดิกได้ก็ต้องไม่เนียนเท่าไหร่ เวลาแอบ มันแอบในพุ่มไม้ไม่ได้หรอ โอ้ย ได้มงกุฎเทาวะแล้ว แล้วมีใครเป็นผู้หาบ้างวะ โอ้ยอายโอ้ยอายอี เราจะได้เป็นอะไรเนาะ ควาง ควางตัวน้อยตัวนี้เอ้ย ไม่น้อยนะ สิงโตอย่ากินผมเลยนะ เข้าใจไหม สิงโตเขาแอบได้สี่เราจะไม่ใช่ สัตว์กิน พืชเหมือนกันแต่เราก็อาจจะอยู่ด้วยกันได้นายผ่านมา นายผ่านมา นายผ่านมาแล้ว สิงโตคิดว่าเราจะรอดไหมสิงโตสองตัวเลยเหรอ มาแล้ว มันล่อมาแล้ว มันล่อมาแล้ว อ้ายควางวิ่ง ควางวิ่ง ควางเดอะแฟตเอ้ย วิ่งกระโดด กระโดด กระโดด กระโดดเข้าไป <laughs> ควางวิ่งแล้ว ควางหมุน นายพรานยังไม่เห็นนะครับว่ายังเหลือควางตัวหนึ่ง นายพรานจ๋ามาหาควางตอนนี้เร็ว แต่ไม่ต้องมาหาก็ได้นะ ควางหน้าจุ่มเข้าไปในกอง หินแล้ว เวลาก็จะหมดแล้ว ออกไปล่อนายพรานหน่อยดีกว่าไหมนะ เอ้ยเดี๋ยวขอให้เวลาน้องคนนี้ก่อน ลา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  ลาลาลา <laughs> ควางสบายใจจัง โอ้โอ้มาแล้ว มาแล้ว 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 อ้าย กวาง กวางหนี กวางหนี หนี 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 ไม่น่าเลย ตุยได้ไงนี่ ตัวละคร <laughs> โอ้ จะบ้า ตอนนี้รอบที่3คาบิบาร่านี่นะ เฮ้ย นี่ สวนแสดงสัตว์เหรอ โอ้ ผมเป็นแรบบิทนี่ กระโดดสูงแน่ๆเลย โอเค โอ้ย เขาพิมพ์อะไรอ่ะ โอ้ย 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 เราต้อง ซ่อนในที่ดีหน่อย ซ่อนถังขยะแม่งเลย สีเหมือนกันเป๊ะ แต่มันซ่อนบ่ได้นี่ เราซ่อนที่ไหนดี โอ้ย ในนี้ไง เข้าไปไม่ได้ กระต่ายบวมเกิน อ้าว เจอได้ไง โดนยิงตูดไปเมื่อกี้ เอ้า คนแรกที่ตายเหรอเนี่ย อ๋อ นี่คนที่สองสินะ เดี๋ยวไปสุ่มนี้ก็ได้ สูงปี โอ้เราได้อะไรโอ้ได้เงินด้วย เงินมาเท่าไหร่ไม่รู้เลย แต่มันซื้อได้อะ อ๋อนี่ไงมาซื้อพวกสัตว์ที่สามารถซื้อได้สินะ จะได้ปลดล็อก แพนกวิน5,000 ดอลลาร์5,000 ดอลลาร์ โอ้ เอาเวลาต่อไป ตุ้ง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 ดัง ทำไมหน้าเรามัน ทำไมหน้ามัน ไม่ยิ้มเลย เอาชีวิตรอดจากนายพราน โอ้โหนายพรานยิงมั่วซั่วนะครับตอนนี้นายพรานยิงมดเอ้ยยิงรถแล้วก็โอ้เอ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ <laughs> นี่คือตัวอะไรจะบอกคนที่มันคือปลานี่หว่า <laughs> มีคนได้ปลามาผมด้วยอะ โอเคครับต่อไปเราจะได้เป็นตัวอะไรเอ่ย เราจะได้เป็นตัวอะไรเอ่ยนะ8 7 6 หา 4 3 2 1เฮ้ยเราจะได้เป็น นายพรานเอ้ยเราจะได้เป็นผู้คุมจ้างบ้างปะเนี่ย ผู้คุมสัตว์ โอ้ไม่มีทางได้เป็นขออย่าเอาตัวใหญ่โอ้โห สิงโต ร่าร่าสิงโตสิงโตมาแล้วจ้า ใครก็ได้อย่าทำสิงโตเลยนะ สิงโตอาจจะเป็นเจ้าป่าโอ้ย โอ้ยอ้าเออ ไม่ทันไรก็โดนซะแล้วนี่ ก็ยังตลกกันนี่อยู่ เรามาดูผู้ คอลายโอ้โห ช้างตัวใหญ่จังเลย ช้างจะรอดไหมหนอ ตัวอะไรกระโดดตรงต้นไม้นี่ นายพรานนี่ไปจับเร็ว มาตอนแรกก็ตายเฉยเลย นี่คือ อ๋อ ดูกล้องสินะ เออ มดโคตรเนียนอ่ะ อยากเป็นมดมากเลย <laughs> มดโคตรเนียน อ่ะ นี่ก็เป็นมดเหมือนกันเนาะ ทำไมเขาได้แต่ตัวเล็กๆออก พอตัวนี้เปิดมาก็ตุยเลยเหรอ เหลือมด อยู่กี่ตัวเนี่ย 2ตัวเท่านั้นเองเหรอ เรามาดูพวกเขากันนะ มด2ตัวนี้น่าจะร่วมแรงร่วมใจกันนี้ ทำไมเอาตูดขึ้นนะ เอ้ย มันคือแมงมุมนี่หว่า อีกตัวหนึ่งคือ แมงมุมเหมือนกันเหรอ นึกว่ามดโถ เอ้ย มดโดนยิง มดโดนยิง เรียบร้อย เหลือ1ตัว เหลือมด1ตัวแล้วนะครับ เหมือนมดจะไม่ถูกเจออย่างง่ายดาย มาแล้ว มดตัวน้อยตัวนี้ มดตัวน้อยตัวนี้ มด ตัวน้อยตัวนี้ เขาจะรอดได้หรือไม่ เขาจะรอดได้หรือไม่ จากในพานคนเดียว เอื้อเรียบร้อยนะครับ มดตัวน้อย มดตัวน้อย นี่ครับผม ต่อไปจะเป็นด่านเลยนะ อุ้ย คนนี้ได้มงกุฎทองเลยเหรอ มงกุฎทองเราจะได้เป็น ตัวเอียง โอ้ย ไลออน สิงโตอีกแล้วนี่ เมื่อกี้ถูกยิงตูดไป3ดอกยังไม่เข็ดอีกหรือ ถูกยิงตูด3ดอก มันจะปวดรุ่นล้อเหลือเกิน เราก็อย่าเอาตูดให้เขาสิ ตอนนี้ผู้คุมสัตว์อยู่ไหน ผมจะเดินตกแบบแล้วดิเขาจะฆ่าตัวตุย เขาเคยว่าเขาไปยีราฟมันเขา เคยรู้ว่าร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันตูด <laughs> ช่วยกันกันตูดหน่อยเดี๋ยวถูกยิงตูดนะ นายพรานนายพรานนายพรานมาแล้วนายพรานนายพรานเขาคือเครื่องครัวนะครับผมนายพรานเครื่องครัว จังหวะนี้เสือวิ่งเสือวิ่งไปแล้วแล้วไงต่อนายพรานไม่สนเสือ โกริลลาอย่ามาไอตัวใหญ่ใหญ่ยิ่งกว่าสิงโตอีกเอ้ย ยิ่งกว่า จะมาอู้อู้อู้อะไรแถวนี้ครับ นายพรานนายพรานมาแล้วนายพรานมาอย่าล่อนายพรานมาอย่าล่อนายพรานมา อ้า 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 โดนยิงตูดอีกแล้ว ทำไมต้องเล็งตูดผมแล้วเนี่ย ครับผมเรามาดูผู้รอดชีวิตกันที กันเถอะนะครับ โอ้ยใครมีควางมันรอดนี่นี่มันควางเหล็กนี่นะ แล้วมันอยู่ในสวนสัตว์ยังไงโอ้นี่โดนยิงไปหนึ่งดอกแล้วนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิตอนนี้มันคือธงนี่นะเดี๋ยวเขากำลังโดนไวทานล่านายพรานกำลังล่าคนนี้ควางโดนนะครับควางเป็นเหล็กแต่ก็ยังเจาะโดน ตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้วนะ เหลือตัวเดียวคือนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศช่างดีเหลือเกิน ที่รอดอยู่เพียงตัวเดียว หรือว่าโชคร้ายกันแน่เนี่ย เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยตุยไปหนึ่งนะครับผม เอาคนนี้เขาค้างหน่อยนี่ไง คนคุมสัตว์เครื่องครัว ชุดน่ารักนะแต่หน้าเอ๋อไปหน่อย แต่วันนี้ครับขอให้ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายดีกว่า เดี๋ยวเราจะเลิกคลิปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะนานเกินไป อย่าโอ้ อีโลเฟน ช้างเลยนะเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยพูดผิด ยีราฟ โถ เขาก็มีพูดผิดกันบ้างเลยเนาะ นายพรานอยู่ใกล้ๆนายพรานอยู่ใกล้ๆผมตายแน่ผมตายแน่อย่ายิงยีราฟเลยนะครับยีราฟนี่ข้างในเลยอ่ะ ยีราฟน้องก็ เป็นเสาให้ได้นะครับ ไว้ชีวิตยีราฟน้องด้วย ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วดีจังเลยยีราฟอยู่บนเสาแล้วเย้ ยีราฟ ยีราฟคอเหี่ยวแล้ว ตอนนี้ยังไงแรดแรดอย่ามาตรงนี้นะขอร้องล่ะ เป็ดมาทำไมขอร้องล่ะ ยีราฟตัวใหญ่ ทำไมมันต้องเป็นยีราฟอย่างฉันด้วยนี้ เขาพยายามจะขึ้นมานะครับ แต่พอดียีราฟตัวใหญ่เกิน นี่การหลบแบบ เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญอะนะ <laughs> อย่าปีนขึ้นมาบนตัวนะ ขอร้องล่ะ ข้าอย่าเอาขาโผล่ออกไปนะ เดี๋ยวจะโดนนายพรานจับได้ นายพรานมาแล้ว นายพรานมาแล้ว ไม่ ไม่ นายพรานมาแล้ว นายพรานมา นายพรานมา นายพรานนะ อาย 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 โดนตูด โดนตูด โดนตูดอะ โอ้ย โดนตูดอีกดอกแล้ว โดนหลายดอกเลยอะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เออ ทำไมต้องเล็งตูดผมด้วยเนี่ย โอเคครับ นี่ก็จบไปแล้วนะครับผม ขอโอเคนี้เพียงดีกว่านะครับผม รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆ พูดผิดไปเยอะมากนะครับผม อันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ